อันนี้จะเป็นแบบภาวะหมดใจ
อ๋อ
นะครับภาษาอังกฤษจะเป็น brown out นะครับผม
brown out
หมดไฟก็จะเป็น burn out อย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราส่งข้อความหาเขาแล้วเขาไม่ตอบนี่เขาหมดใจหรือเขาหมดไฟ
เราว่าเราดูก่อนว่า เขามีใจตั้งแต่แรกหรือเปล่า
แรงนี่แหละค่ะฤทธิเดชของคุณหมอแฮมค่ะคือนางแบบว่า
ตัวจริง
ไม่ได้เลยยิงมุกอะไรไปรับได้ตลอดค่ะ แล้วรับได้เงิบด้วยนะเอาเงิบ เนื่องจากแฮมอยู่ EEC เนาะส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานและในส่วนของการป้องกันอะไรที่จะเกิดเหตุอะในโรงงานมันมีเยอะมากเลยอะ แล้วในส่วนของพนักงานออฟฟิศในโรงงานค่ะเขามีปัญหาไหม ปัญหาเยอะไหม
พนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจอปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับผมส่วนใหญ่จะเป็นสองอย่างนะถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศที่เจอบ่อยครับหนึ่งโรคกระดูกและกล้ามเนื้อ
อืม กระดูกและกล้ามเนื้อ
คอบ่าไหล่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ปวดศีรษะบางครั้งใช้สายตาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับปวดหลังอย่างเงี้ยอันนี้ก็เจอบ่อยถ้าเป็นอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองที่กำลังมาแรงและมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือ
อ๋อ
เรื่องของด้านจิตใจความเครียด
อ๋อ
ภาวะหมดไฟ นะครับคือมันจะมีสองภาวะจะมีหมดไฟกับหมดใจอย่างเงี้ยก็จะต่างกันอีกซึ่งภาวะเรื่องของด้านจิตใจครับ
อืม อืม
เทรนด์ในอนาคตครับกำลังมามากมากขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้
เฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยหมดไฟกับหมดใจเพราะเมื่อเช้าเพิ่งมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งโทรมาระบายความในืใจว่าเขาหมดไฟแล้วเขาร้องไห้ด้วยก็อยากรู้ว่าประสบการณ์ของคุณในฐานะคุณหมออะเออ
อ๋อ อ ม ครับ ครับ อืม ครับ
กรณีแบบเนี้ยมีอะไรบ้าง
อืม ถ้าเป็นเรื่องหมดไฟกับหมดใจใช่ไหมครับมันสองคำนี้มันจะต่างกันเนาะหมดไฟจะเป็นเรื่องของ
ใช่
burnout
อ่าฮะ
หมดใจจะเป็นเรื่องของ brownout เนาะเอาเรื่องของ burnout ก่อนนะครับ burnout เนี่ยคือภาวะหมดไฟในการทำงานเนาะภาวะในการหมดไฟในการทำงานเนี่ยไม่ใช่โรคนะครับ
โอเค อือฮึ
ไม่ใช่โรคนะครับมันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในการทำงานเนาะมันเป็นภาวะที่เกิดจากการที่เราเนี่ยมีความเครียดจากการทำงานเรื้อรังที่ไม่ได้รับการแก้ไข
อ่า อืม
นะครับเหมือนคนพยายามสู้สู้สู้จนถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวแล้วก็จะ หมดไฟอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะครับ
อืม
อาการสำคัญของภาวะหมดไฟอยู่3ข้อข้อที่1นะครับอาการอ่อนล้าทางด้านร่างกายและจิตใจรู้สึกหมดพลังงานเลยไม่อยาก
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรนะครับ
อืม
ซึ่งมักจะเป็นอาการแรกๆด้วยนะครับ
อืม
2จะมองงานตัวเองในแง่ลบ นะครับมีความเหินห่างจาก
อืม
ผู้ร่วมงานลูกค้าหัวหน้าลูกน้องนะครับรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องมีฉันก็ได้
อืม อ่า
องค์กรก็อะไรต่อได้อันนี้เป็นอาการที่2นะครับ
ค่ะ
อาการที่3นะครับจะมีความรู้สึก ไม่ประสบความสำเร็จรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าตัวเอง
อืม
ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทีอย่างเงี้ยไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยครับเป็น3โดเมนนะครับของภาวะหมดไฟในการทำงาน
อื ม หมดไฟโอเค
นะครับ ส่วนภาวะหมดใจหมดใจก็จะต่างนิดนึงภาวะหมดใจเนี่ยต่างกันสมมติว่า
ค่ะ
burnout เนี่ยคือหมดไฟไม่อยากทำงานแล้วแต่ภาวะหมดใจเนี่ย
อืม
ยังรักในงานนั้นอยู่ยังอยากทำงานนั้นอยู่แต่ไม่พึงพอใจกับ ข้อจำกัดต่างๆขององค์กร
อืม
นะครับเช่นสมมติผมเป็นหมอ ผมยังอยากรักษาคนไข้ผมยังอยากดูแลคนไข้แต่แบบมันมีข้อจำกัดในองค์กรหลายๆอย่างที่จะแบบทำนั้นก็ไม่ได้หน้ากากก็ไม่พอนั่นนี่อันนี้จะเป็นแบบภาวะหมดใจ
อ๋อ
นะครับภาษาอังกฤษจะเป็น brown out นะครับผม
เราเอา
ใช่หมดไฟก็จะเป็น burn out อย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราส่งข้อความหาเขาแล้วเขาไม่ตอบ ภายใน2 ชั่วโมงนี้เขาหมดใจหรือเขาหมดไฟ
เราว่าเราดูก่อนว่า เขามีใจตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ว้าย
อะไร
แรงนี่แหละค่ะฤทธิเดชของคุณหมอแฮมค่ะคือนางแบบว่า
ตัวจริง
ไม่ได้เลยยิงมุกอะไรไปมันรับได้ตลอดค่ะ แล้วรับได้เงิบด้วยนะเอาเงิบ เออ
ประมาณนี้พี่ภาซึ่งตอนที่ถ้าคนในบริษัทพี่ภาโทรมาครับ อย่างน้อยอ่ะมันเป็นข้อดีนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขาเห็นพี่ภาเป็น safe zone
อืม
safe zone หมายถึงว่าเขาอาจจะพี่ภาจะเป็น safe zone ที่เขาสามารถพูดหรือว่า ระบายหรือว่าอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกจัดไม่ถูกตัดสิน
อืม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 
ครับผมเขาก็เลยเลือกที่จะโทรหาพี่ภาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่เราแค่รับฟังนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับการที่เราให้เขาได้ระบายเนาะแล้วก็ให้เขาได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกับว่าเวลาแบบกระเป๋าเรามันรกๆยุ่งเหยิงเนาะเราค่อยๆเอาของออกมา
อืม อืม
จึ๊บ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 แล้วค่อยๆเรียงมันกลับเข้าไป
อืม
จึ๊บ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 เนี้ยมันจะช่วยให้การจัดระบบอะครับของความคิดนะครับดีขึ้น
อ๋อ
ซึ่งบางครั้งเวลาเราเจอเพื่อนเราโทรมาปรึกษาใช่ไหมแกฉันมีปัญหาแกฟังฉันหน่อยคุยเป็นวักเป็นเวียน2 ชั่วโมงแกขอบคุณมากนะฉันดีขึ้นแล้ว ยังไม่ได้
กูไม่ได้ให้คำปรึกษาเฮียอะไรเลยค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ ใช่ ใช่อันนี้มันเป็นใช่ครับมันเป็นหลักทางจิตวิทยาเลยว่าการที่แค่ให้เขาได้ระบายในที่ที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยเป็น
อ๋อ
safe zone ได้ยินเสียงตัวเองได้จัดระบบความคิดก็เป็นการช่วยเบื้องต้นได้เหมือนกันนะครับ
อื
ปัจจุบันเนี่ยครับก็จะมีการฝึกเนาะฝึกการฟัง
ม อืม
อย่างไม่ตัดสิน active listening non judgmental อะไรเงี้ยก็จะมีเยอะมากเพราะคนบางคนนะครับพูดเก่งนะครับแต่ฟังไม่เป็น
อืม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 
ใช่ใช่ไหมครับคนบางคนพูดเก่งมากเลยแต่ฟังไม่เป็นพอฟังปั๊บกูว่าแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ เออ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 
กูเตือนมึงแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
ก็จะแบบคือถ้าเราสนิทกันระดับหนึ่งคือฮาฮามันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าคือบางครั้งอ่ะคนที่โทรมาปรึกษาเราอะครับภาวะจิตใจเขาแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราแบบแบบด่วนตัดสินเขายังฟังก็ไม่ทันจบเลยอย่างเงี้ยเขาจะถูกแบบ เฮ้ยเธอตัดสินฉันแล้วเหรอเธอไม่มันนั่งในอยู่ที่แบบ position ของฉันแล้วเธอจะรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออ เออ
เธอเอาไม้บรรทัดของเธอมาวัดฉันที่อยู่ใน
อืม
situation นี้อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะครับ
อืม
นั่นแหละ
แล้วที่ตามโรงงานเขาเคยเชิญหมอไปไหมเขาเชิญแฮมไปแล้วแบบ ให้คำปรึกษาพนักงานที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ burnout กับ brownout ไหม
เชิญเชิญครับเชิญครับคือของโรงงานเนี่ยครับถ้าเป็นโรงงานที่เป็นระดับสากลเนาะเขาจะมีโปรแกรมคือเมื่อกี้เราพูดถึงโปรแกรมป้องกันการได้ยินใช่ไหมครับ
ค่ะ
โปรแกรมป้องกันการหายใจใช่ไหมครับมันก็จะมีโปรแกรมเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ซึ่ง
โอเค
ในต่างประเทศในอดีตการเลยครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยเนี่ยเขาจะใช้คำว่า
อืม
mental health program แต่ต่อไปเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อครับเพื่อลด
อืม
stigma เพื่อลดการตีตราว่าเป็นแบบภาวะสุขภาพ จิตเขา
mental health อ่า
ใช่เขาก็เลยเปลี่ยนเป็น Employee Assistance Program
อ่า
โปรแกรมให้การช่วยเหลือพนักงานอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะเออเออ
ซึ่งเราก็จะให้การช่วยเหลือพนักงานได้ ทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพจิตเนาะ สารเสพติดอยากเลิกบุหรี่อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
การเงินการลงทุนอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังมาเพราะว่าการศึกษาวิจัยในช่วงหลังๆครับเขาบอกว่าการที่เราช่วยเหลือพนักงานโดยการให้คำปรึกษาเรื่องการเงินการลงทุนอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะเครียดแล้วก็ภาวะต่างๆทางด้านจิตเวชได้
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับใช่ครับมีการศึกษาแล้วโดย
ว้าว
ล่าสุดที่ผมอ่านจะเป็น paper ที่ศึกษาที่ญี่ปุ่น
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชาย
อ่าฮะ
ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าเราให้ความให้
เออ
intervention สอนเรื่องการเงินจะมีผลช่วยลดอัตราการฆ่าตัวตายได้อย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นตัวอย่างที่มีการศึกษาวิจัยนะครับ
อ๋อ
หลายบริษัทก็จะ include เรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยเข้ามาอยู่ในโปรแกรมช่วยเหลือพนักงานด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ
เพราะว่าเนาะเงินมันเป็นปัจจัยสี่เนาะใครว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมครับ
เงินฉันต้องการมากเออเออ
ใช่ไหมครับอีกนิดเดียวจะเต้นแล้วนะครับ
อ๋อ
knock everything นะครับอีกนิดเดียวนะครับ <laughs> นั่นแหละครับคือเหมือนกับว่าถ้าเขามีเงินอ่ะเขาก็ตัดปัญหาเรื่องนึงไปได้ส่วนจริงๆเขาตัดได้ปัญหาได้หลายเรื่องเลยครับ
อืม ใช่
ถ้าเขาบริหารการเงินเป็นอย่างเงี้ยบางบริษัทก็จะโอเคมีการ
เออ
จัดดูแลพนักงานในเรื่องนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจำได้แล้วพี่ภา recall มี HR ท่านหนึ่ง เขาเคยบอกเขาแบบส่งโปรแกรมมาแชร์เพราะว่าเราก็ มี HR อีกสองสามท่านเนอะแล้วเขาก็แชร์ให้เราทราบด้วยว่าเขาชวนกันไปว่าเนี่ย มีอยู่สามโรงงานเนาะ โรงงานเนี้ยโรงงาน A เขาอะจะมีแบบวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินนะอะไรเราอะเรารู้สึกเฮ้ยดีนะ อีกสองท่านไปดิไปเลยไปเลยเฮ้ยเรา support ไปเลย แต่เราไม่เคยรู้ที่มาที่ไป ที่แฮมได้แชร์วันนี้เออเพิ่งรู้ว่ามันมี study แบบนี้ด้วย มีประโยชน์มากๆเลยค่ะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณครับพี่ภาแล้วก็คุยไปเรื่อยๆเลย ครับ
เออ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  มีอะไรอีกอ่ะมีอะไรที่ฉันต้องรู้อยากถามเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อโอ้เรื่องมากมายป่ะคือแต่สิ่งที่แฮมพูดไปเมื่อกี้ครับว่าหมออาชีวเวชศาสตร์อะหมอ
อืม
occ med อย่างเงี้ยทำอะไรได้บ้างส่วนใหญ่ครับเขาจะมีกฎหมายกำหนดไว้หมดเลยนะครับกำกับติดตามในการดูแลครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประเมินความเสี่ยงต่อสุขภาพเนี่ยครับการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงอย่างเงี้ยเป็นต้นล่าสุดนะครับกฎหมายใหม่ครับของกระทรวงสาธารณสุขครับเพิ่งออกมาปีไม่กี่ปีเนี่ยครับเรื่องของพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม
อืม อ๋อ
ใช่เขาก็จะมีกฎหมายกำหนดว่าโอเคโรคเหล่านี้ตามนิยามของกฎหมายครับจะต้องมีการควบคุมและการเฝ้าระวังครับไม่ว่าจะเป็นโรคถ้าเป็นโรคจากการประกอบอาชีพจะมี5โรคจะมีโรคพิษตะกั่วนะครับโรคฝุ่นจากโรคจากฝุ่นซิลิก้าเนาะแอสเบสตอสนะครับจากภาวะอับอากาศนะครับแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เมื่อกี้คือไหนนะโรคอวกาศพิษตะกั่ว
โรคอวกาศ
ซิลิก้าแอสเบสตอสอ๋อสารกำจัดศัตรูพืชอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมี 5โรคก็เป็นโรคจากการประกอบอาชีพโรคจากสิ่งแวดล้อมก็จะมีเรื่องของโรคพิษตะกั่วในสิ่งแวดล้อมกับโรคพีจากฝุ่น
อืม
PM 2.5 อย่างเงี้ยครับ
อืม
กฎหมายก็จะกำหนดไปเลยว่าเราจะต้องมีการควบคุมเฝ้าระวังอะไรอย่างนี้ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยแพทย์อาชีวเวชศาสตร์จะทำงานกับทีมของกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุข ครับผมแล้วก็จะทำงานเป็นเครือข่ายนะครับในการ
อ๋อ
support กันแล้วก็กำกับติดตามดูแลถ้าเราต้องการ การ support อะไรจากส่วนกลางเราก็สามารถขอทีมจากส่วนกลางมาช่วยเราได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออเราก็ต้องอัปเดตนโยบายด้วยเนาะว่ามีอะไรมาใหม่เออ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเราก็ต้องมีการแบบกำกับติดตามทุกอย่างอะครับผมว่าแบบเอ้ยตอนนี้กฎหมายเขาอัปเดตอะไรใหม่ๆมาซึ่งเมื่อกี้เป็นของกระทรวงสาธารณสุขเนาะกฎหมายแรงงานเราก็ต้องดูกฎหมายสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูเราก็ต้องทำงานแบบ
อืม
หลายฝ่ายอะครับผม
เออแต่มันไม่มี conflict กันใช่ไหมคะรู้สึกกฎหมายบ้านเรามันมีเยอะอะแต่มันไม่ได้ conflict อะไรกันใช่ไหม
โอ้ กฎหมายประเทศไทยว่ากฎหมายประเทศไทยใช้ระบบตีความ อ่า
อืม
ใช่ไหมครับกฎหมายอ่ะเขาจะใช้ระบบตีความเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเป็นของทางออกเมนะครับ
อืม
เราจะใช้วิธีการแบบว่าเหมือนกับตั้งกระทู้ไปถาม
อืม
ผู้เขียนกฎหมายเลย
อ่า
เช่นถ้าเป็นของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราก็จะตั้งกระทู้ไปถึงกรมสวัสดิเลยผู้ถือกฎหมายผู้ที่ถือกฎหมายอำนาจนั้นนะครับว่าถ้าเจอกรณีแบบนี้เราจะทำยังไงอย่างเงี้ยครับเช่นสมมุตินะครับ
อ๋อ
กฎหมายเขียนว่าให้ตรวจสุขภาพสารให้ตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงกับสารเคมีอย่างเงี้ยสารเคมีอะไรบ้างล่ะ อะไรเงี้ย
อืม
ยาทาเล็บเราก็เป็นสารเคมีนะใช่ป่ะ
เออ
ยาแล้วไม่ยาล้างห้องน้ำก็เป็นสารเคมีเอาสารเคมีอะไรบ้างล่ะแล้วก็เขียนไปถามเขาเขาก็จะตอบกลับมาว่าต้องเป็นสารเคมีตาม
specific บอกเรา
list ที่อธิบดีประกาศกำหนด1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อ
อื
clear cut ให้ชัดไปเลย
ม
ประมาณเนี้ยครับผม
อืม อ๋อ แล้ว การเป็นหมออาชีวอนามัยอะความสนุกของการเป็นหมออาชีวอนามัยสำหรับแฮมอะมันสนุกตรงไหนอะทำไมถึงชอบ
โอ้ความสนุกเลยใช่ไหมครับอย่างแรกเลยก็คือ มัน ความรู้ทางการแพทย์ครับมันได้เหมือนกับสอดไส้เข้าไปหรือว่าทำงานควบคู่ไปกับทุกๆภาคส่วน
อืม
คือตอนเนี้ยครับ เราอ่ะมีเหมือนกับว่าเราพอเราอินเข้าไปกับความรู้ทางการแพทย์มากๆครับเราจะเป็นเหมือนกับอยู่ในโลกของตำราครับอยู่ในโลกของ disease อยู่ในโรคเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งไป
อืม อืม
รับโอวาทเนาะจากท่านผอโรงพยาบาลนะครับเขาก็จะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอยากให้แพทย์ครับมองคนไข้เป็นคน
อืม
ไม่ได้มองคนไข้เป็นเหมือนชิ้นส่วนที่จะต้องมารักษา
อืม
คือบางครั้งเราอินกับตำรามากๆเราก็จะมองโอ้โหคนไข้เป็นแบบ
อืม
glomerulonephritis เป็นโรคอย่างนั้นที่ผลชิ้นเนื้อมาลอยอยู่ในหัวเรากลไกการทำงานของร่างกายแต่เราอะบางครั้งเราอาจจะมองข้ามว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งต้องการ
อืม อืม
การสื่อสารอย่างเข้าใจต้องการกำลังใจต้องการแบบเฮ้ยไม่อยากเห็นหมอหน้าบูดบูด <laughs> เข้ามา เข้ามาแบบมาดูถึงแม้ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนก็ตามแต่เข้ามาปั๊บหน้าคุณไม่รับแขกเลยวางของปึ้งอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมครับคือเขาอะ
เออ
ก็จะต้องมีความคาดหวังอะเพราะฉะนั้นอะอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าเนี่ยการทำงานอาชีวะครับได้เข้าไปคุยกับหลายๆคนซึ่งมันจะทำให้เราเข้าใจเลยว่าเฮ้ยเราลองไปแบบนั่งในใจเขาซิเราลองไปเห็นสภาพการทำงานจริงๆของเขาซิว่าแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมเขาถึงสมมุตินะครับทำไมเขาใส่ไม่ใส่เครื่องป้องกัน เอ้ามันทำงานยากอย่างนี้นี่เองการใส่แล้วมันทำให้การหยิบจับชิ้นงานมันลื่นเราก็ต้องไปปรับ
อืม
ไปเขียนเสนอผู้บริหารว่าเราจะต้องมีมาตรการป้องกันนะเพราะว่าเฮ้ยมันป้องกันไม่ได้อะมันมีอุปสรรคอย่างนี้เราจะต้องเสนอมาตรการอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็
อืม
ได้คุยกับหลายคนด้วยคือเป็นคนที่แบบชอบคุย <laughs> ชอบพูดชอบคุยนะครับนั่นแหละก็มันก็ทำให้แบบเราสนุกมากขึ้นในการทำงานก็จะไม่ค่อยเบื่อเพราะเป็นคนเบื่อง่าย <laughs> เป็นคนไม่ค่อยมีสมาธิ
เออ อ๋อเข้าใจแล้วเออเพราะว่าถ้าเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลนี่คือแบบ อยู่แต่ในโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะตรวจอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
อย่างที่ได้บอกไปครับเราต้องป้องกันเพราะว่าคนที่มาหาคนเราส่วนใหญ่จะเริ่มมีอาการป่วยแล้ว แต่ว่าคนบางคนที่เอ้ยเราเขาสัมผัสกับสารเคมีแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงโดสเราก็ต้องไปตัดการสัมผัสนั้นซะเพื่อที่จะไม่ให้แบบโรคมัน progress ไปอย่างเงี้ยครับ
อืม